สบายดี ค่อยค่ำยามแลง มื้อนี้มาพบ มาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโมอัตตปือเด้อ มื้อนี้ค่อยค่ำยามแลงสิเลิกแต่เวียก เลิกแต่ตัดฟืนก็สิย่างเมือทุ่งนาเบิ่งเขาตัดข้าวแบบใหม่เนาะ บ่แม่นบ่แม่นเกี่ยวข้าวคราวแต่กี้เอามือเกี่ยว เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวแบบใหม่ใช้จักรเด้เพิ่นเกี่ยว แล้วก็สิไปให้แม่ป้าหั้นใส่กุ้งไว้ให้ สิปั้นกุ้งเพิ่นมาเฮ็ดป่นเฮ็ดก้อยกินมื้ออื่นเนาะ ตอนนี้เรากำลังย่างไปสามคนพ่อลูก
สี่ตีลูก
สามคนพ่อลูกสี่ สี่ที่อีลูกดิกอยู่ไสอีลูกดิก โอ้ สี่ทั้งอีลูกดิก เวลานี่กำลังหาโมงปลายหาโมงแลงเนาะ อู้แสงย้อนแสง หาโมงแลง โอ้โอ้แล้วแล้วเด้พี่น้องนี่มองหน้าเพิ่นโอ้เสือทหารน่ะจูนให้ขนาดเนาะใส่คือเห็นอาจักตัดโอ้ไอ้ซ้อนเอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเขาบ่คือดอกเจ้าไอ้ซ้อนให้นี่แล้วแล้วเนาะ
มุด
บกบ่เลยนี่นะมีปลาซิวเขียดจะหน้าลายวะมันเบิ่งมันเบิ่ง <laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากต้นนะใหญ่จะเฮ็ดหยังฮะปลูกแล้วบ่หั่น
เอาของได้
โอ้หอมตัวเผือกเนาะ กล้วยเผือกกล้วยเผือก
บ่ายหัวมันได้บ่
หืม
บ่ายได้บ่ บ่ายได้บ่
บ่ทันหูแล้วเว้ย กล้วยเผือกอัดหน่อยเด้อ เนี่ย เผือก โอ้ขุนมาอีเผือก
บ่ายได้บ่
อืม <laughs> บายมันสิ บายมันเนี่ย นั่งลงบายหัว
บ่ายคือคือบ่
นี่หมักอึสิเป็นหมากได้หมักอึหมักผักเนาะ โอ้น้ำมักอันนั้นนี่ ฝุ่นปลูกหมักโม่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โอ้ เพิ่นกล้าก่อนเบียร์หมูโม่โอ้แม่แมงอันนี้เต่าทองนะ นี่แมงเต่าทองอันตรายสุดเลย เออ ตัวนี้จะ โอ้จะกล้าสิทงก่อนเนาะแม่ใหญ่ โอ้ ตัวปลูกตัวปลูกสุดก่อนก็กล้าสิเบาคือกันบ่ ก็เอาใส่คุ้มบางปีแล้วเอาใส่คุ้มเลยแม่นบ่บ่ได้กล้าสิเบาติ ว่าคัน คันซั่นก็ คันรดน้ำเนี่ยต้องหยุดรดบ้ารดเด้อเนาะ สมมุติปลูกเอาลงคุ้มเลยหั้นนะ
อืมรดมือเดียวก็เศร้าสี่ห้าโมงรดเทื่อหนึ่งรดก็ได้นะมันจะเปียก
คือดินของหันมัน มันก็ซุ่มบ่แห้งเดะ
อันตรงนี้มันจะเปียกเนี่ย
อืม
จังหวะ
มันเป็นเรื่องของเขานี่โม เรื่องมันแค่แดงอันนี้ไปซื้อเขาใหม่เลยอันกระสอบสามสองแผ่น
เป็นบ่ มันก็กลมอยู่เนาะ
เขานอนนอน บ่ได้มีฝุ่นหมกโม่แล้วมันจะงามมันบ่มีฝุ่นมันก็บ่งาม
เบื้องนั้นงามที่เบื้อง
งาม ฝุ่นหมก
ไปใส่แล้วว่าสิหาเกี่ยวสิเกี่ยวเขาไปใส่ล่ะ
โอ้ยขอขีดไปเยอะอยู่ กินบ่ ยางเบิ่งมึง
จะหาผู้ใหญ่ อยากให้จะให้เพิ่นเอากุ้งอยากกินกุ้ง ขี่มันเบิ่งหะ ขึ้นขี่ได้บ่ ขึ้นขี่มันเบิ่งหะ ได้บ่ ขึ้นเบิ่ง เด้อสิถ่ายรูปหนึ่งสองสามเอา ไป ไปแม่ เอ้าไปสิถ่ายรูป ว้ายอ้อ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 ย เกลือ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  เกลือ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  เออ อืม โอ้ยตรงหน้าพุ่น ส้มทงหน้า เลี้ยงงัวสนามเบื้องนี้มันบ่งามเนาะ เบื้องนี้มัน ยามแล้งเพิ่นบ่ได้ปลูกมังโมมันก็เลยบ่งามปานใด ถ้าเบิ่งเบื้องนี้ เบิ่งงัวแต่สะอ่อนเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม
บ่ายวัน
โม โม
บ่ายได้ จะลองบ่ายวัน จะลองบ่ายมา
อืม
จะลองบ่าย
อืม โอ้เบิ่งนี่งามเว้ย เขานี่ จนหลบ อกซี่เมื่อก่อนไหม ยันยามาหัน อย่าแลนเด้อ ง่ายง่ายง่าย ทหารทหาร โอ้เบื้องนี่งามเนาะเป็นไงเนาะ เฮ้ย พ่อใหญ่เอากุ้งที่วะพ่อใหญ่อยากอยากกินกุ้ง ฮะ เออถือไม้ไว้ เกี่ยวเขาเนาะ โอ้ได้สำนีเบิดเนาะ คักอยู่ได้นี่ เพิ่นเอาจักรไฟตัดตะเวน ว่าสมมุติว่าเล็งจนจนจนเสียงจนสิแตก
ปู อันนั้นปลาพ่อนบอก
มันยัง
ปาดเอาเลือดข้อเป็ดแล้วก็ลวก ปาดให้ปูเอาเลือดมันเลยบัดเราค่อยเสียลงคนมันเอง
อืมฮะ
ปาดก็ มันจะเล็ก
ปาด ปาดทิมซื้อที่เลือด
เพิ่นว่าให้ปูต้มกินเอง
เนี่ย
บ่หัน
อ่าอ่าอ่ามาถ่ายไฟ
ใช่จ้ะ
เอาถ่ายเอาข่อยเลยนะ ถ่ายเลยดิขอถ่ายแล้ว ขอถ่ายแล้ว ไม่ใช่ผ่า
ขายเลยบ่
ขอถ่ายแล้ว จะมีแต่ยางมาพี่ มาพี่ตีโทรมาพี่ เพิ่นโทรอยู่พุ่น ถ่ายเอาของมันจังแก่
อืม
เห็นบ่ข่อยนี่ ถ่ายเอาข่อยพี่ดิ เห็นบ่ข่อย
อืม
เออให้เห็นข่อย
จำเลยบ่
บ่จำนะข่อยถ่ายอะไรจะมีแต่ครึ่งใส่ข่อย เห็นบ่ เออ
ไม่ได้เรียน
นี่ดอกเออนี่นี่
เลยบ่ได้กินกุ้ง ก็เลยได้แต่มาปาดเป็ดให้เรา ปาดเลือดเป็ดให้ ไม่ใช่ว่าน้ำมาให้เห็ดเด้ พ่อใหญ่บ่หานเห็ดเขาก็เลยปาดให้เพิ่น
ดูไม่ดูไว้
ป้าจะลิ้นไหมติวะ
ไม่รอดพญาพันบ่
ว่าใส่เพิ่นใส่อันนั้นเอากุ้งอยากกินกุ้ง ยังหมุ ฮะ บ่ หมื่นหมื่น ตัด เกี่ยว มื้อนี้เกี่ยวคือกันพุ่นอยู่สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟตัวไหนหันสนามตัวกอล์ฟตะกี้ เออ
แล้วมันก็กินเบียร์ก็เสียอยู่
บ่อยากงามปานใดปีนี้
งามมาได้บ่ปีนี้
บ่
ขายบ่ได้ เออ
นี่
ขายบ่
ล่างล่างเกี่ยวข้าวกินเป็ดมื้อนี้
เออจ้ากินข้าวกินเป็ดเด้อมากินน้ำเด้อมื้อแลงเด้อ ซื้อเบียร์มาเด้อ
ไป เอาไฟรถหญ้าจะไปจะได้
โอ้
ฮะ
เรื่อง
บอกว่าลูกตะลี่มาว้าวเขาจะเป็นลูกเพิ่มตะลี่ไม่ขึ้นที่ตัวอันนั้นว่าจะมาขึ้นใหญ่ไว้จะเป็นผู้สาวอยู่เด้นี่ สิบปีนะหมดแล้วมันสิบสองปี เอามาจะเป็นลูกจะมางาม
อืม
ช่าง มันแดงแบบที่ไม่ได้เดี๋ยวมาแดงมันคอยแกล้งหัน ไอ้จะมางามตายเจ้าเท่าตัวแม่จะมางามโอ้ย
ตัวแม่
พวกไทยว่าเขามางามได้ผมปัน น้ำกองมันจะสั่งจะมาให้ได้หมด
เอามาแต่ฝั่งไหน
เอ้ยเดี๋ยวมันจะสั่ง
อีดุกดิกเอิ้นไปที่ดุกดิก
เด็กเอาความตายก็มาแก่
ดิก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 
จะสั่งที่เราจะงาม เมื่อลงเมื่อเมื่อคำนี่เอ้ยจะเฮิงเลยมันจะเป็นจะสั่งงามของจริง ไปมีนี่ งาม ไอ้เมื่อลงเมื่อเมื่อ
ไปไป เอาติ ดิกดิกดิก เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ย ดิกดิกดิก ให้ดุกดิกแลน เอา เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอา ว้าย
เอามากอกน้ำ
ว้าย ว้าย ว้าย
เมื่อย
ดุกดิกมาแล้ว อืม
ให้มันหอมดัง เสร็จแล้วนะ